เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Valorant Episode เจ็ด Act ที่หนึ่งนะครับผม และทุกคนเห็นนี้ไหม ผมรอมานานมาก ตั้งแต่เมื่อวาน รอตั้งแต่สี่ห้าทุ่ม ผมตื่นมาตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงแม่งก็ยังไม่มา เที่ยงคืนก็แล้วก็ยังไม่มา นี่ครับต้องตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้า Night Market ว่ะทุกคน มาแล้วละละละ โอ้โห อืม มึงจะไม่มีสีทองอะไรนะหรอเพื่อน ของอย่างเกลือแล้วดูไอดีผมแบบไม่เคยเติมเลย ไม่มี skin ปืนอะไรเลยเนี่ย เวลแค่สามเอ็ดเนี่ย มีแต่ของฟรีเนี่ย แล้วมึงทำกับกูอย่างนี้ Riot โอ้โห มาเรามาเปิดกันเลยฮะ เราขอเริ่มจากอะไร อะไรกากสุดอะเอาเงี้ย อะไรกากสุดสีฟ้าเหรอหรือสีเขียว เอาสีเขียวดีกว่า มันมีสองอัน จะปึ๊บ สวิง โอ้โห Phantom แปดร้อยสิบหกเหรียญ แต่ผมไม่รู้นะว่าอะไรแร่ไม่แร่ผมดูแค่สี ผมดูว่าชอบไม่ชอบแค่นั้นแหละ อันไหนชอบอันไหนไม่ชอบ อันนี้มัน โอ้สวยตรงไหนวะ มาเริ่มจากสี เมื่อกี้สีฟ้าไปแล้วใช่ปะหรือว่าสีเขียวอะอ๋อสีเขียวสีเขียว เอาสีฟ้าต่อเลย มา อือหือ Infantry Alias เหรอ อ่านถูกปะเนี่ย เอ้ย เล่นเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เออ โอ้โห ไปเขียวต่อ แต่ได้ม่วงสามก็ถือว่าดีอยู่ ปลอบใจตัวเองนะ Sheriff ว่า Sheriff ว่า สีม่วงกันเลย ขวาร้ายซ้ายดี เอาซ้ายก่อนเลยละกัน เปิดแบบทีเผลอหลับตาด้วย อะไรเอ่ย บูลด็อก อืม เน็ตไปกะ อ้าว เฮ้ย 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 อย่าแบบนี้มันอยากให้เราเปิดอีก แบบนี้มันอยากให้เราเปิดอีก ขวาสุดเลยละกัน ชึบ โอ้โห สิบลายคลาสสิก อืม ต่อไปฮะ อันสุดท้ายละ ขอดูนี้ก่อน โอ้โห ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ที่มันแบบลายๆค้างอย่างเงี้ย เอามาทำไม Riot ด่ามันเยอะเกินนะเนี่ย เออ อ่า ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ